พี่น้อง มาส่งลูกชายมาโรงเรียนจ้ะมื้อนี้ บ๊ายบายน้องวิว <laughs> เพิ่นมาสาย เพิ่นตื่นสายมื้อนี้ เพิ่นกำลังไปเข้าห้อง มาสายประมาณ 1 นาที บ๊ายบาย Have a nice day. บ๊ายบาย นี่ห้องเรียนจ้ะพี่น้อง มาฮอดแล้วก็เอากระเป๋าใส่ ใส่รางแล้วก็เข้าไปในห้อง โอเค <laughs> พี่น้อง มื้อนี้ฝนตก บรรยากาศครึ้ม บ่คือเมื่อวานนี่ มื้อฝนตกกะถ่ายให้เบิ่ง มื้อฝนบ่ตกกะถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง รายงานพยากรณ์อากาศ เด็กน้อยอีกห้องหนึ่ง
And we did lose. We lost. We lost. No, we lost.
อันนี้เป็นอีกทางหนึ่งที่ทางมาโรงเรียนจ้ะ มันมาได้สามทางพุ้นละ อีกทางโซนบ้านเฮามาได้สองทาง แล้วก็ทางนู้นก็อีกทางหนึ่งจ้ะ พี่น้อง มาเบิ่งอันนี้ เบิ่งดอกไม้ เดี๋ยวถ่ายดอกไม้ให้เบิ่งก่อน งามๆ ยังไปกันต่อ ดอกอะไรนะเนี่ย